จ้า วันนี้มากินข้าวกับแม่น้องกันนะคะ วันนี้มีไข่เจียวค่ะ นี่ค่ะ ไข่เจียวแม่น้องกันนะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ ไข่เจียวนะคะ มีเจียวไข่ แล้วก็มีผัดพริกแกงค่ะ พริกแกงใส่หมูนะคะ ผัดพริกแกงใส่เนื้อหมูใส่ถั่วฝักยาวค่ะ จ้า แล้วก็อาหารปักใต้นะจ้า แกงไตปลาค่ะ แกงไตปลานะคะ นี่จะน่ากินไหมคะ แม่น้องกันจะใส่ปลาดุกย่างนะคะ ชอบปลาดุกย่าง เราก็ต้องใส่ปลาดุกย่าง แม่น้องกันโขลกพริกแกงวันนี้เหนื่อยมากเลยค่ะ น่ากินมากๆไหมคะ เอาขนมจีนมากินด้วยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ อันนี้แกงแบบสูตรใต้ๆเลยค่ะ จะไม่มีผักนะคะ ผักไม่มีค่ะวันนี้ ค่ะ เมนูแม่น้องกันเย็นนี้นะคะ มาค่ะ ใครจะกินนะคะ อย่าลืมแวะเข้ามาให้กำลังใจแม่น้องกันหน่อยนะคะ แม่น้องกันก็แวะไปหาทุกบ้านนะคะ นอกจากว่าแม่น้องกันลืมอย่าว่ากันนะคะ แล้วแม่น้องกันก็เข้าไปใหม่นะคะ แวะให้กำลังใจแม่น้องกันด้วยค่ะ จะน่ากินไหมคะ แม่น้องกันตำเองนะคะ พริกแกงนะแม่น้องกันตำเองนะ แม่น้องกันจะไม่ซื้อนะ สูตรแม่น้องกันเข้มข้นดี นี่จ้ะ น่ากินมากๆเลยค่ะ ถ้ามีขนมจีนนะคะ โอ้สุดยอดเลยค่ะ แกงไตปลายั่วๆนะจ๊ะ นี่จ้ะ ไข่เจียวก็น่ากิน มะม่วงสุกก็มีนะคะ มะม่วงสุกค่ะ ลูกใหญ่ๆค่ะ มะม่วงสุก น้ำดอกไม้สุกค่ะ อร่อยนะคะ หวานเจี๊ยบเลยค่ะ ไม่มีคนกิน วางไว้ตรงนี้ก็ไม่มีคนกิน นอกจากแม่น้องกันจะปอกใส่จานแล้วก็วางไว้เขาจะได้กิน จ้า เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่น้องกันขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ชอบก็แวะเข้ามาค่ะ ให้กำลังใจแม่น้องกันหน่อยนะคะ แม่น้องกันก็ไม่ได้ลงคลิป ไม่ค่อยจะว่างเท่าไหร่นะคะ คิดถึงกันก็แวะดูช่องเก่าๆแม่น้องกันนะคะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่น้องกันขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีนะคะ